ดูนะครับ นี่คือ market นะครับ เอเชียนะครับ market เอเชีย market ประเทศจีนนะครับ สู้เอเชียเราไม่ได้ สู้อาเซียนไม่ได้เลยนะครับ ดูครับ อันนี้ก่อนเข้างานนะครับ ยังไม่ได้เข้างานเลยนะครับ ยังไม่ได้เข้างานเลยนะครับ ดูนะครับ คนเยอะมากนะครับ คนเป็นพันนะครับ ดูหน้าตานะครับ มีบ้านเราสักคนไหมครับ อันนี้ MD นะครับ Staff MD ของ
如果未能上台马上领到您的奖项，也可以在我们活动结束之后找我们的工作人员去领奖的，
ประเทศจีนนะครับ เขาจะเรียกนะครับ 10 คนขึ้นไปรับรางวัล
所以请不要担心。
MD นะ ครับ
In case you misses a call, you can always verify your award with our staff.
อันนี้คือ 10 คนแรกนะครับ ของ MD
But after the dinner.
มาดูนะว่า MD ที่ประเทศจีนนะครับ เยอะแค่ไหน อันนี้คือเขาจะเรียกเฉพาะคนที่มานะครับ คนที่ไม่มาลงทะเบียนเนี่ยไม่มีชื่อนะครับนะ MD นี่คือชนบ่าชนไหล่กันเลยนะครับที่นี่นะครับ ED นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ED เนี่ยเป็นร้อยนะครับ ED เป็นร้อยคนเลย เมื่อกี้ครับ ผมก็ไปรับที่ ED นั่นแหละครับ เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวส่งรูปไปให้นะครับ นี่ MD นะครับ เรามาดูชุดที่2ต่อแต่เดี๋ยวนะครับ
Give them some applause, shall we?
มาอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับ MD นะครับ เมื่อกี้10คนแรกนะครับ MD นะครับนะที่ให้รางวัลไปแล้ว อันนี้คือ10คนถัดมานะครับ MD นะครับ มีท่านอัลเบิร์ตนะครับ แล้วก็ MD จากไต้หวันนะครับนะแล้วก็มีนะครับปะดอนะครับพ่อบุญธรรมผมเองนะครับ นี่นะครับอาคอนะครับ อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ นี่นะครับ บอกเลยว่า MD ที่นี่ชนไหลกันไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับในงานนี้นะครับเขาไม่ได้วัดที่ MD นะครับ เพราะว่า MD เป็นตำแหน่งสุดท้ายนะครับของ Ranking Fintoch แต่เขาจะวัดที่ MD Plus ใครได้ MD Plus เยอะที่สุด ดูนะฮะ ทุก MD Plus 1 Plus จะได้บวกอีก 8,000 ดอลลาร์ต่อวันนะฮะสายที่ 2 ถ้าเราทำ MD Plus อีกนะครับ สายที่ 2 มี MD ติดตัวเราอีกนะครับ เราได้ MD Plus เนี่ย ก็บวกอีก 8,000 ดอลลาร์ครับ 16,000 ดอลลาร์เลยนะครับต่อวัน โอ้โหนะทีนี้นะครับ MD ในประเทศไทยเรานะครับ อะไรจะขนาดนั้นนะครับ ใช้เงินให้พอแล้วกันนะครับ วางแผนดีๆนะครับ ใช้เงินให้เพียงพอนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้นะครับ บังคับให้เงินเราต่อนะครับ อย่าลืมนะครับ Fintoch รีบทำแล้วก็รีบรวยนะครับ
恭喜，也有请我们的创始人到我们的舞台中间，
แล้วก็รีบเก็บนะครับเอาไปใช้ชีวิตเอาไปแก้ไขปัญหาได้ให้ครบถ้วนเลยนะครับ
和大家来一张大合照。我们看向前方的大会摄影师，
โอเคอันนี้คือชุดนี้นะฮะ ชุดที่2เนี่ยครับผมก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกชุดหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
一起比一个赞吧。